คลิปนี้คุณพ่อคุณแม่ห้ามพลาดเด็ดขาด บอกว่าลงทุนไปอัดหนักไป 10 ล้านบาทว่าซั่น สำหรับงวดวันที่ 16 กันยานี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะมาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องอีกเช่นเคยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ทางช่องบุญนำโชคอีกเหมือนเดิมนะคะ มาพบมาเจอกันช่วงเวลาเช้าๆค่ะ เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ 15 กันยายน 2567 นะคะ โค้งสุดท้ายแล้วคุณพ่อคุณแม่ วันนี้วันที่ 15 แล้วนะคะ มื้ออื่นพรุ่งนี้นะคะ เฮาก็จะฮู้แล้วว่ารัฐบาลไทย 16 กันยาเลขสิออกอีหยัง แต่ว่าพุ้นละ 4 โมงแลงพุ้นละจั่งสิฮู้ ในระหว่างนี้นะคะ ยังพอมีเวลาอยู่เนาะคุณพ่อคุณแม่ โค้งสุดท้ายนี่ก็สำคัญบ่แพ้กันนะคะ แนวทางดีๆเด็ดๆ ที่ดีที่เด็ดนี่มักมาช่วงเวลานี้นะคะ ลับวงนอกวงในนี่มาดีดีนะคะ คลิปนี้คุณพ่อคุณแม่ห้ามพลาดเด็ดขาด เอาใจ FC แฟนช่องบุญนำโชคแน่นอนนะคะ ในส่วนเลขวิ่งสายทหารของแท้นะคะ หลังจากที่หยุดหายไปหลายงวดอยู่นะคะ น่าจะ 3-4 งวดได้ งวดนี้เพิ่นกลับมาแล้วนะคะ ได้แนวทางมาฝากมาต้อนเฮาแล้ว บอกว่าลงทุนไปอัดหนักไป 10 ล้านบาทว่าซั่น สำหรับงวด 16 กันยายน 2567 นี้นะคะ เพราะฉะนั้นเฮาจับตามองให้ดีๆ เพิ่นคือใส่หนักใส่เต็มแท้ หรือว่างวดนี้เพิ่นจะได้ที่ดีที่เด็ดมา ความมั่นใจเต็มเปี่ยมหรือเปล่านะคะ จั่งใดก่อนสิเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางดีๆในคลิปนี้เนาะ คุณพ่อคุณแม่ ไผเข้ามาแล้วนะคะ เซียนส่องก็ฝากแน่นะคะ ฝากให้ FC นะคะ ซอยกดไลค์นะคะ ซอยกดแชร์ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ใครยังไม่กดติดตามไม่กดกระดิ่งนะคะ ก็อย่าลืมกดไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ แนวทางเด็ดๆนะคะ ที่ทางช่องได้นำมาฝากเนาะ และก็ถ้าใครนะคะ สะดวกมีเวลานะคะ กะอยากให้คุณพ่อคุณแม่คอมเมนต์มาแน่จักหน่อยนะคะ เพื่อสร้างปฏิสัมพันธ์เนาะ เป็นการคอมเมนต์ให้ AI นะคะ เขาจับว่า อ๋อ คุณสนใจช่องนี้อยู่นะ คุณสนใจเรื่องนี้อยู่นะคะ ถ้าเขาลงคลิปเมื่อไหร่ ฉันจะเอามาแจ้งให้คุณดูนะ อีหยังประมาณนี้นะคะ ถ้าเฮาเบิ่งอย่างเดียวนะคะ บ่ค่อยกดไลค์กดแชร์ หรือว่าบ่ค่อยคอมเมนต์ เพิ่นก็จะบ่ไปดันนะคะ เพิ่นก็จะบ่เอาคลิปเซียนส่องไปคุณพ่อคุณแม่เห็น อีหยังประมาณนี้นะคะ ก็ฝากแน่นะคะ สำหรับใครมีเวลาเนาะ หรือว่าสะดวกนะคะ คุณพ่อคุณแม่ขา แจ้งกันไปนะคะ เว้าหลายใหญ่ห้างแน่แต่ว่านั่นล่ะ บางท่านบางคนมันก็สงสัยว่าแม่ก็กดติดตามไว้แต่โดนแล้วดิ แต่ว่าหลังๆมานี่บ่เห็นคลิปโตเลยนะคะ หาจังใดก็หาบ่เจอ แม่กดทั้งกระดิ่งกดทั้งติดตามนะคะ นี่ล่ะคือที่มานะคะ คุณพ่อคุณแม่ คือมันเป็นระบบอัตโนมัติของเขานะคะ ถ้าเราคอมเมนต์บ่อยๆนะคะ แสดงความคิดเห็นของช่องนั้นดูๆนะคะ คลิปของช่องนั้นล่ะ มันก็จะไปขึ้น เปิด YouTube เข้ามาปุ๊บ มันสิขึ้นหน้าหมู่เลยนะคะ สิขึ้นมาให้คุณพ่อคุณแม่เห็นเลย คลิปใหม่ๆนี่คือเวลาแจ้งเตือนก็สิแจ้งเตือนรวดเร็วทันใจ ลงคลิปปุ๊บเด้งปั๊บเลยนะคะ แต่ถ้าเฮาบ่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์เนาะ เฮาบ่ค่อยคอมเมนต์ บ่ค่อยอิหยัง บ่ค่อยกดไลค์กดแชร์อิหยังจั่งซี้นะคะ ระบบเพิ่นก็สิจับว่า อ๋อ แสดงว่าคุณไม่สนใจแล้วใช่ไหม อิหยังประมาณนี้นะคะ บ่ค่อยสนใจเรื่องนี้ บ่ค่อยสนใจช่องนี้แล้วแม่นบ่ ฉันสิบ่เอามาให้คุณเห็นแล้วดิ อิหยังประมาณนี้นะคะ ก็ฝากหน่อยนะคะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ จะได้เห็นกันทุกวันนะคะ จะได้เข้ามาหายเซียนส่องมาเว้าดูคู่มื้อ <laughs> เอา วนกลับเข้ามานะคะ แนวทางนี้นะคะ เลขวิ่งนะคะ สายทหารของแท้ เพราะว่าเซียนส่องได้ตั้งชื่อนี้ไว้ก็ต้องเอาชื่อเก่านะคะ สายทหารของแท้เนาะ ประจำงวดวันที่ 16 ก.ย. 67 นะคะ รู้สึกว่างวดนี้นะคะ เลขวิ่งวงใน เลขวิ่งต่างๆ ที่ได้มาค่อนข้างที่จะไปในทิศทางเดียวกัน คุณพ่อคุณแม่ เพิ่นลงทุนไปแล้ว ลงทุนแล้ว 10 ล้านบาทว่าซั่น งวดนี้กลับมาผงาดอีกครั้งนะคะ ถ้าผู้ใดจำได้เนาะ เลขวิ่งสายทหารนี่นะคะ คือเซียนส่องเคยมานำเสนอเนี่ย ช่วงที่เพิ่นปล่อยมา ช่วงที่เพิ่นแม่นก็แม่นอีหลีเด้คุณพ่อคุณแม่ เข้าติดต่อกันนี่ ถือว่าแบบแม่นยำพอสมควรนะคะ แต่อธิบายก่อน แนวทางนี้เพิ่นบ่ได้เป็นบนหรือเป็นล่างเด้อจ้ะ เดี๋ยวสิมี FC มาถามว่าเป็นบนหรือเป็นล่างนะคะ คือเพิ่นเป็นในส่วนเลขวิ่ง เพิ่นลงทุนเลขวิ่งเนี่ย บนล่างอยู่แล้วนะคะ กะสิมาโตใดก็ได้นะคะ ลุ้นห้าเทื่อหั้นนะ บน 3 ล่างอีก 2 นะคะ มาหลักใดโตใดก็ได้ เพิ่นรับทรัพย์ทันที สำหรับงวดวันที่ 16 กันยานี้นะคะ นี่ค่ะ เลขวิ่งสายทหารของแท้ 16 กันยายน 2567 ฟันเม็ดเดียวลงทุนหนัก 10 ล้านบาทไปที่เลข 3 ว่าซั่น คุณพ่อคุณแม่ อัดหนักไปที่เลข 3 เม็ดเดียวนะคะ FC ว่าจังใด มีความคิดเห็นจังใด เป็นตะคือบ่จ้ะ แต่ว่า 3 นี่นะคะ ไปตรงกับ ถ้าเซียนส่องจำบ่ผิดนะคะ น่าจะเป็นเลขวิ่งเงินล้านนะคะ ที่เข้ามา 3 4 5 งวดติดแล้วที่เฮานำเสนอกันหั่นละ งวดนี้ก็ฟัน 3 คือกัน เอ๊ะ เป็นไปได้บ่นะคะ ที่ 3 สิมาอีหลีคุณพ่อคุณแม่ แล้วมันสิเป็น 3 หยัง สิมาบนหรือมาล่างนะคะ คอมเมนต์มาบอกเซียนส่องนำแน่ แต่ว่าเซียนส่องมักอยู่นะคะ สำหรับเลข 3 ค่อนข้างที่จะรู้สึกชอบส่วนโตนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ และก็เลข 3 นี่เนาะ รัฐบาลไทยปี 67 นี่มาดีดีเนาะ คุณพ่อคุณแม่ สังเกตเบิ่งนับเบิ่งนะคะ ตั้งแต่ต้นปี 67 มานะคะ เลข 3 นี่เดินดีคักนะคะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวจับคู่กับตัวนั่นตัวนี้มาแน่นะคะ ออกดูสำหรับเลข 3 เลขติด 3 เนี่ย FC มีความคิดเห็นจังใด คิดว่า 3 สิคู่กับหยัง หรือสิเป็น 38 ของเฮาบ่ เพิ่นของเฮาว่าซั่น <laughs> ห่วย นำมา 3 เดือนแล้ว งวดนี้สุดท้ายแล้วดิคุณพ่อคุณแม่ สำหรับเลข 38 กับ 11 ของเซียนส่องนี่ 11 น่ะหมานนำเพิ่นดูอยู่นะคะ เพราะว่าเลขลาวสองงวดแล้วนะคะ ก็ได้หมานอยู่ แต่ว่าก็อยากให้มันมารัฐบาลไทยหั้นแหม เพราะว่าเฮาคิดว่าเฮาสิลงทุนรัฐบาลไทยแหม ไปแต่ลาวหลาย โอ้ย ใส่ลาวเฮาก็บ่ได้ใส่หลายเนาะ เฮามาทุ่มรัฐบาลไทยนี่ มางวดนี้ ถ้างวดนี้เนาะ บ่มาก็คือสิพอแล้ว เพราะว่าจั่งที่เซียนส่องบอกนะคะ ภายในระยะเวลา 3 เดือนนะคะ ก็คือเดือนก่อนวันเกิด แล้วก็เดือนวันเกิด แล้วก็เดือนหลังวันเกิดเนี่ย มันสิมาเนี่ย 3 เดือนนี่ก็คือ 6 งวดนะคะ ถ้า 6 งวดนี้บ่มา หนูก็สิบ่ตามแล้วนะคะ เพราะว่าเบิดทุนเบิดกำลังแล้วนะคะ ก็ไปตามตัวอื่นนะคะ เพราะว่ามันจะออกในช่วงเวลาแค่นี้นะคะ ตามที่สังเกตนะคะ ก็เลยคิดว่า อ่ะ งวดนี้ 16 กันยานี่คือเป็นงวดสุดท้ายแล้วนะคะ ที่ติดตาม 11 กับ 38 นะคะ ถ้ามางวดนี้ก็ดีอยู่นะคะ พอได้คืนที่ลงทุนไปหั่นละ คุณพ่อคุณแม่ <laughs> เอา จังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ มักนำเพิ่นก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ อ่ะ สำหรับแนวทางตัวเลขก็ชัดเจนแล้วนะคะ ก่อนสิปิดคลิปนะคะ ก็ขอฝากแจ้งโปรโมชั่นแน่นะคะ ครีมกันแดดยังเหลืออยู่น่าจะ 3 กระปุกนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ สำหรับผู้ใดนะคะที่เคยใช้ครีมหน้าใสอยู่แล้วนะคะ อยากตุนของหรืออยากสิสั่งไปใช้เพิ่ม หรือว่าอยากสิลองใช้นะคะ ครีมหน้าใสนะคะ รักษาฝ้ากระจุดด่างดำ คนเป็นสิว ผิวหมองคล้ำนะคะ หน้าเหี่ยว หน้าแห้ง หน้าบ่มีน้ำมีนวลนะคะ โตนี้ซอยได้เลยคุณพ่อคุณแม่ ทาง่ายๆ ใช้แค่ก่อนนอนเท่านั้นนะคะ ตอนกลางวัน FC หรือคุณพ่อคุณแม่จะใช้อะไรก็แล้วแต่ที่เคยใส่ ใส่ร่วมกันกับตัวอื่นได้นะคะ ขอแค่กลางคืนอย่าลืมโบกตัวนี้เข้าไปนะคะ ล้างหน้าให้สะอาดแล้วทานะคะ เขาเอิ้นว่า เขาเป็น sleeping mask ภายในตัวนะคะ ก็คือเน้นฟื้นฟูบำรุงนะคะ ผิวแพ้ง่ายใช้ได้แน่นอนนะคะ แล้วกะใส่แล้วยามมื้อเช้าออกแดดนี่ หน้าบ่แดง บ่แสบ บ่คัน ออกแดดแล้วหน้าบ่แดงหั้นนะ เพราะว่าครีมรักษาฝ้าทั่วไปมันสิเป็นจั่งซั้น FC ก็ย้านแม่นบ่ แต่ว่าตัวนี้เซียนส่องการันตีเลยนะคะ เฮ็ดให้หน้าแข็งแรงนะคะ ออกแดดนี่จากที่เฮาแบบ โอ้ย แพ้ง่ายๆ ใส่ตัวนี้ไปนะคะ ไปเรื่อยๆ อย่างน้อย 2-4 กระปุกนะคะ ผิวหน้าแข็งแรงนะคะ ฝ้ากะสิค่อยจางลง คุณพ่อคุณแม่ อ่ะ แล้วโปรโมชั่นที่จะแจ้งก็คือครีมกันแดดนะคะ ของแบรนด์เพิ่นนี่ล่ะ เซียนส่องสั่งมาทีแรกว่าสิเอามาขาย บัดนี้สั่งมาน้อยนะคะ แล้วบัดนี้ได้แถมไปในช่วงวันเกิด จัดโปรวันเกิดไป มันก็ยังพอมีเหลืออยู่นะคะ ก็เลยสิแถมต่อนะคะ เหลืออยู่ประมาณ 3 กระปุกนะคะ ขอคนที่มียอดสั่งซื้อนะคะ 6 กระปุกขึ้นไปเนาะ สั่งครีมหน้าใส 6 กระปุกขึ้นไป เซียนส่องแถมให้ฟรีๆเลยนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่เอาไปลองใช้เบิ่งนะคะ เพราะว่าอีกจักหน่อยก็สิเอามาขายคู่กันอยู่นะคะ FC ก็ถามอยู่ว่า แล้วยามมื้อเว็นแม่สิใช้อิหยังล่ะลูกนะคะ ก็เลยเดี๋ยวสิสั่งมาลองขายเบิ่งนะคะ แต่ว่าตอนนี้แถมก่อนนะคะ ต้นทุนท่อกันเลยนะคะ แต่เซียนส่องขอแถมให้เนาะ สำหรับผู้ใดที่สั่งครีมหน้าใสนะคะ 6 กระปุกขึ้นไปนะคะ เหลือแค่ 3 เซต 3 ท่านที่จะได้นะคะ ก็ฝากหน่อยนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อมาตามเบอร์ด้านล่างเลยนะคะ มีไลน์ใส่เบอร์นี้เข้าไป แอดไลน์มาทักข้อความไว้พร้อมนะคะ เดี๋ยวหนูไปส่งรายละเอียดให้นะคะ โอเคเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ชัดเจนแล้วนะคะ จังใดเซียนส่องจะขอจบไว้แค่นี้ก่อน เพราะอะไร เพราะมื้อนี้มีแต่ทีเด็ดคือจังที่บอกนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาด วันนี้โค้งสุดท้ายแล้ว ห้ามพลาดแม้แต่คลิปเดียวนะคะ คลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ